สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ 5 เหตุผล ที่คนทำงาน ไม่ค่อยแสดงศักยภาพในที่ทำงาน แต่กลับไปแสดงศักยภาพนอกที่ทำงานครับ จากการที่ได้เข้าไปอยู่ใน community เราเรียกว่าเป็น commu หรือว่าเป็นชุมชน ของคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ในโลกดิจิทัลนะครับ อย่างตอนนี้ที่ฮิตมากๆก็คือใน community ที่ชื่อว่า Discord นะครับ Discord ก็คือเป็นแอปเป็นเว็บอันหนึ่งที่ เป็นกลุ่มสำหรับการที่คนมีความสนใจเรื่องเดียวกันแล้วก็ไปพูดคุยกันในนั้นนะครับตอนนี้ที่ฮิตมากก็คือ Discord ที่ของกลุ่มคนที่ ไปลงทุนไปซื้อขายหรือว่า พูดคุยกันเรื่อง NFT นะครับ Non-Fungible Token ครับ ที่อยากเล่าให้ฟังเพราะว่าผมได้เข้าไปอยู่หลายๆคอมมูก็คือหลายๆกลุ่มนะครับ ก็ได้เจอกับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับแล้วก็ พอรู้ว่า บางคนก็คือเป็นคนทำงานในองค์กรบางคนผมยังรู้จักด้วยนะครับก็คือรู้จักเป็นงานส่วนตัวด้วยว่าเป็นผู้บริหารทำงานอยู่องค์กรไหนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาเจอเขาในกลุ่มที่เป็น community ของ NFT นะครับ ก็ปรากฏว่า มีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับที่เห็นแล้วเนี่ย ข้อแรก เคยไปเจอตอนที่เขาทำงานในองค์กรเพราะเราเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาก็พอเห็นฝีไม้ลายมือในการทำงานแต่พอออกมาอยู่ใน community โอ้โหปรากฏคนละคนนะครับ คือ active มากขยันมาก คุยทั้งวันโอ้โหเป็นนักกลยุทธ์นักวางแผนชั้นเยี่ยมนะครับ โอ้โหดูศักยภาพนี่ล้นเหลือฮะ คนบางคน ก็อาจจะไม่เคยเจอในที่ทำงานในที่ องค์กรเขานะครับแต่ พอรู้ว่าอยู่ที่ทำงานคือไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่าเวลามาอยู่ในกลุ่มก็จะบ่นให้ฟังบ่นเรื่องเจ้านายบ้างบ่นเรื่องงานบ้างบ่นเรื่ององค์กรบ้างนะครับเหมือนเบื่องานนะครับ แต่ว่าพอเขามาอยู่ในกลุ่มนี้โอ้โหทำงานฟรีครับ เป็นงานการกุศลนี่แหละหรือจริงๆเป็นงานธุรกิจแต่ว่า ช่วยฟรีทุ่มเทเต็มที่เสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของ community เสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของโปรเจกต์เอง คือโอ้โหแบบ คือไม่น่าเชื่อว่า ทำไมคนคนเดียวกันนะ ทั้งที่ในองค์กรอ่ะจ่ายเงินเดือนสวัสดิการนะ คือพูดง่ายว่ามันน่าจะทุ่มเทที่นั่นมากกว่าแต่กลับมาทุ่มเทกับ ใน community ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองอาจจะชอบหรือถนัดบางคนผมว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับชอบหรอก แต่มันเหมือนเป็นสถานที่หรือเป็นชุมชนที่เอื้อให้เขาได้แสดงออกในสิ่งที่เขาอยากจะคิดเขาอยากจะพูดเขาอยากจะทำครับ ผมว่าบางคนไม่ได้ชอบหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นเวทีที่เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเป็นเวทีที่ทุกคนให้เกียรติเป็นเวทีที่ทุกคนให้โอกาส แล้วยิ่งบรรยากาศความสัมพันธ์ของคนใน community เดียวกันเนี่ยเอื้อด้วยเนี่ย คนเหล่านี้รู้สึก ภาคภูมิใจที่ได้แสดงออกได้ทำสิ่งต่างๆเพื่อคนอื่นเพื่อ community อะไรเงี้ยครับ ทีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดดูว่านะ ลองมาสรุปดูซิว่าทำไมคนเหล่านี้ทั้งที่เป็นคนคนเดียวกัน แต่ตอนอยู่ในองค์กรไม่ได้ดึงศักยภาพไม่ได้แสดงศักยภาพไม่ได้ทุ่มเทอะไรมากมายทั้งที่องค์กร มีผลตอบแทนให้มีความก้าวหน้าในอาชีพให้แต่กลับมาแสดงออกในเวทีที่ไม่มีผลตอบแทน นะ ทั้งเสียเวลาทั้งอะไรเงี้ยถึงแม้โอเคเขาจะมาอยู่ในกลุ่มที่มีการซื้อขาย สินทรัพย์ดิจิตอลอะไรก็ตามแต่ว่าการที่มาทุ่มเทแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีกำไรหรือเขาจะขายได้ดีมากขึ้นนะเขาแค่เป็นที่ยอมรับเขาแค่เป็นที่รู้จัก นะ ผมก็เลยสรุปมาสัก5ข้อนะเผื่อว่าอาจจะเป็น ข้อคิดให้กับคนที่เป็นเจ้าของกิจการผู้ประกอบการหรือคนทำงานด้าน HR ลองไปดูซิว่า นะพอที่จะ นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ ในองค์กรเพื่อให้คนในองค์กร ดึงศักยภาพออกมาใช้เหมือนที่เขาออกมาใช้ข้างนอกได้ไหมนะครับ ข้อแรกเลยครับ ผมว่าที่เขาไม่แสดงศักยภาพในองค์กรและออกมาแสดงศักยภาพในโลกออนไลน์อย่างที่ผมเรียกว่า community หรือชุมชนของคนออนไลน์เนี่ยนะครับ ข้อแรกก็คือ เขาได้เลือกทำในสิ่งที่เขาชอบครับ อย่างเช่นบางคนชอบลงทุน NFT บางคนชอบคริปโตเคอเรนซีบางคนอาจจะชอบ Forex เขาก็จะมีกลุ่มชุมชนของเขาที่จะพูดคุยกันมันเหมือนเป็น เขาได้เลือกทำในสิ่งที่เขาชอบฮะไม่ว่าเป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคน พอเขาเลือกเองเนี่ยแล้วเขาชอบครับผมว่านั่นคือเขาได้แสดงออกอย่างเต็มที่นะครับอันนี้คือเหตุผลข้อแรก เหตุผลข้อที่2เวลาเขาเข้าไปอยู่ใน community เนี่ยมันไม่มียศไม่มีตำแหน่งครับ ไม่มีใครสูงต่ำกว่าใครคือทุกคนก็อาจจะเป็นสมาชิกของ community เหมือนกันหมด เวลาพูดอะไร เขียนอะไรเสนออะไรไม่มีใครตัดสินถูกผิด ไม่ถูกตำหนินะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเสนอไอเดียแล้วไม่ค่อย โดนเท่าไหร่ คนก็อาจจะเฉยๆแต่ไม่มีใครมาว่าไอเดียนี้ไม่ได้เรื่องนะครับ อย่างดีก็จะมีคนมาช่วยอีกเช่นเราเสนอไม่ดีเพื่อนก็เสนอมาต่อเติมให้นะฮะมาเอาสิ่งที่เรายังคิดไม่ครบคิดไม่หมด หรือบางครั้งเนี่ยก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เหตุผลข้อที่3ก็คือ เขารู้สึกมีอิสรภาพไม่มีกรอบไม่มีขอบเขตไม่มีเงื่อนไขไม่มี job description คือไม่มีอะไรที่มาบล็อกว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ใน community นี้คุณพูดได้เฉพาะเรื่องนี้นะ คุณจบอันนี้มาคุณพูดแค่นี้คุณทำตำแหน่งนี้คุณพูดแค่นี้ไม่ครับ คืออิสรภาพทุกคนเท่าเทียมกันหมดใน community นะครับ คนไม่ได้ถามยศตำแหน่งไม่ได้ถาม สถานะทางการเงินไม่ได้ถามอะไรนะครับก็ทุกคนก็เป็นเหมือนกับ มีสิทธิ์มีเสียงมีศักดิ์ศรีเท่าๆกันใน community นะครับ เหตุผลข้อที่4ครับก็คือผมว่าเท่าที่เข้าไปอยู่เนี่ย บรรยากาศสำคัญมากครับคือถ้าเทียบในองค์กรก็เหมือนว่าทำองค์กรแต่ใน community เนี่ยมันเป็น วัฒนธรรมของ community ที่อาจจะเริ่มมาจากหนึ่งคนที่ก่อตั้ง community ได้สร้างบรรยากาศแบบไหนไว้นะออกแบบบรรยากาศ การที่คนเข้ามาอยู่แล้วร่วมกันสร้างบรรยากาศเนี่ยกลุ่มคนนั้นก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการสร้างวัฒนธรรมองค์กรบางกลุ่มเนี่ยเข้าไปแล้วอบอุ่นมากทั้งที่ไม่รู้จักใครสักคนแล้วก็ใน community ส่วนใหญ่ก็คือเขาใช้นามแฝงกันหมดคือไม่รู้หรอกชื่ออะไรไปหาใน Facebook ใน LINE ก็หาไม่เจออะไรเงี้ยคือเป็นชื่อแปลกๆมาเลยนะครับแต่ว่าทุกคนก็พูดคุยกันรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็บรรยากาศ เอื้อต่อการแสดงความคิดเห็นของทุกๆคนไม่มีใครติไม่มีใครตำหนินะครับ ไม่มีใครมาตัดสิน พูดได้ทุกเรื่องจะพูดกับนายกก็ได้นายขอจะพูดกับทุกคนก็ได้ มันเป็นการสื่อสารที่360องศาจริงๆนะครับไม่ใช่บอกว่าเอ้ยคุณคุยได้เฉพาะหัวหน้านะคุณคุยได้เฉพาะเพื่อนร่วมงานเราสามารถคุยกับทุกคนในเวลาเดียวกันได้เราจะเลือกคุยบางคนในเวลาเดียวกันได้ในขณะที่อยู่ในสังคมเดียวกันจับคู่คุยกันก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ เราจะไปเขาคุยอยู่สองคนเราจะไปขอร่วมคุยกันด้วยก็ไม่มีใครบอกว่ามาเผือกหรือมาอะไรนะครับก็ทุกคนก็ยินดีที่จะพูดคุยกันได้หมด แล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับข้อที่5ก็คือ พอไม่มีผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้งในการกำหนดเงื่อนไขว่าเอ้ยตำแหน่งนี้ทำงานเท่านี้คุ้มนะตำแหน่งนี้ต้องทำอย่างนี้ กลายเป็นว่าเขาทำโดยไม่มีขอบเขตไม่มีข้อจำกัด คือบางครั้งเวลา มีเงื่อนไขว่าคนที่เป็น ระดับนี้ตำแหน่งนี้ต้องทำงานอย่างน้อยต้องเท่านี้มันเกิดความกดดันแล้วก็ หลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำงานเกินคุ้มอ่ะแต่พอไม่มีผลประโยชน์เข้ามามันเป็นแบบ สิ่งที่ทำเพื่ออยากทำเนี่ย หลายครั้งก็ทำเกินไปฮะเกินคุ้มอ่ะถ้าจ่ายเป็นเงินครับ โอเคอันนี้ก็ จากประสบการณ์ที่ได้เข้าไปอยู่ใน community ของ Discord ที่เป็น NFT นะครับหรือว่าเข้าไปอยู่ใน community ต่างๆที่ก่อนหน้านี้อย่างเช่นพวก Clubhouse พวกอะไรที่ คนมารวมตัวกันจากหลายๆองค์กรคือคนทำงานแหละแต่มาอยู่ในสังคมอีกสังคมนึง ก็กลายเป็นสังคมที่รู้สึกว่าทำไมบรรยากาศเนี่ย มันเหมือนในองค์กรสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับผู้บริหารคนทำงาน HR ใครก็ตามที่มีหน้าที่พัฒนาคน ก่อนหน้านี้ผมก็เคยคุยไปแล้วเหมือนกันว่า บางทีคนทำงานที่บริษัทมีทุกอย่าง ครบครับ แต่บางทีพอเขาแค่ออกไปฟังขายตรงขายเครือข่าย อะไรสักชั่วโมง2ชั่วโมงกลับมานี่ทำไมแบบแววตาเป็นประกาย มีพลังในชีวิตเยอะขึ้นมากทั้งที่ ผลประโยชน์เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย ในองค์กรเนี่ยมั่นคงกว่า เยอะกว่า แน่นอนกว่า แต่ทำไมไม่สามารถที่จะจูงใจให้คน มีไฟนะมีแววตาเป็นประกายอยากทำโน่นทำนี่เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับ คนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารคนในองค์กรครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ